ครับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะจัดทำขึ้นมาเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ ภายใต้การบริหารโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรพจน์แซ่หลี รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์ดอกเตอร์กนกวรรณกาญจนธานี ผู้อำนวยการกองบริการการศึกษาที่ทำหน้าที่ในการดูแลนักศึกษาและ ดูแลเกี่ยวกับวิชาการนะครับ ในส่วนผมนะครับ นายฤทธิรงค์จินดวง หรือพี่หนุ่มนะครับ หัวหน้างานจัดการศึกษากองบริการการศึกษาสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ทำหน้าที่ในการสร้าง บรรยายความเข้าใจให้กับนักศึกษานะครับ ในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ สำหรับหนึ่งปีการศึกษานะครับ ก็จะเท่ากับสองภาคการศึกษาสำหรับนักศึกษาภาคฤดูร้อน หรือนักศึกษาภาคกสวปที่เรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ จะเพิ่มเติมภาคฤดูร้อนเข้ามาอีกหนึ่งภาคการศึกษานะครับ หนึ่งปีการศึกษา หนึ่งภาคการศึกษาจะเรียนทั้งหมด สิบหก สัปดาห์ด้วยกัน ถ้าภาคฤดูร้อนนะครับ ก็จะเรียนทั้งหมด แปด สัปดาห์นะครับ ภาคการศึกษาที่หนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนตุลาคม ส่วนภาคการศึกษาที่สองก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนไปถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไปนะครับ ส่วนภาคฤดูร้อนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน พฤษภาแล้วก็มิถุนายนต้นเดือนก็จะสอบไฟนอลของภาคฤดูร้อนนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะเริ่มเปิดภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม ภาคปกติก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนภาคกสวปที่มีการจัดการเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่มเรียนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสาม ในส่วนของอ่าการ จัดการเรียนการสอนนะครับ นักศึกษาทุกคนนะครับ เน้นย้ำว่าทุกคนทั้งภาคปกติและภาคกสวปเมื่อได้รับรหัสนักศึกษาแล้วนะครับ หลังจากนี้ตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนสำหรับนักศึกษาภาคปกตินะครับ ถ้านักศึกษาภาคกสวปก็ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนจนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ในการที่จะเข้าทำการลงทะเบียนเรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ การลงทะเบียนเรียนผ่านระบบออนไลน์ถือว่าเป็นสิ่งที่นักศึกษาทุกท่านจะต้องรับผิดชอบและต้องตระหนักถึงความ ความรับผิดชอบที่จะต้องทำการลงทะเบียนเรียนก่อนที่จะเปิดภาคการศึกษานั้นๆนะครับ ถ้าหากว่านักศึกษาไม่ทำการลงทะเบียนเรียน ก่อนเปิดภาคการเรียนนะครับ ผลที่ตามมาก็คือนักศึกษาอาจจะต้องถูกลาภาคการเรียน นะครับ แทนที่จะจบ ระยะเวลาที่ศึกษา สี่ ปีอาจจะต้องจบช้าไปในปีที่ ห้า หรือปีที่ หก นะครับ อย่างเช่นที่ผ่านมานะครับ ปัญหาเกิดขึ้นกับนักศึกษาปี สาม ปี สี่ ที่ได้ออกฝึกประสบการณ์ หรือได้เข้าชั้นเรียน แต่ไม่ได้ทำการลงทะเบียนเรียนตรงนี้ก็โทษทางวินัยก็คือในเรื่องของการต้องถูกลาพักการเรียนไปนะครับ ทำให้ชีวิตเศร้าแน่นอนเลยครับ อาจจะทำให้เรียนไม่จบนะครับ การลาพักการเรียนนะครับ หรือการรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาจะทำได้เมื่อเทอมนั้นๆ นักศึกษาไม่ทำการลงทะเบียนเรียน อาจด้วยเหตุผล มีเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องทำการลาพักการเรียนทุก ภาคการศึกษาที่นักศึกษาต้องการลาพักนะครับ จะต้องแจ้งต้องเดินเรื่องยื่นคำร้องนะครับ ที่งานทะเบียนและประมวลผลนะครับ ก่อน กำหนดการ ที่จะมี ในปฏิทินวิชาการนะครับ ตรงนี้นักศึกษาจะต้องต้องเช็คให้ดีว่าการรักษาสภาพหรือการลาพักการเรียนจะต้อง แล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ และนักศึกษาก็ลาพักการเรียนได้เพียงแค่สองภาคการศึกษาติดต่อกัน ถ้าหากว่ามากกว่านั้นจะต้องทำบันทึกขออนุญาตจากผู้บริหารนะครับสำหรับนักศึกษาใหม่ สำหรับนักศึกษาใหม่จะไม่สามารถลาพักการเรียนได้ตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ แต่จะสามารถ ลาพักการเรียนได้ตั้งแต่ภาคเรียนที่สองเป็นต้นไปนะครับ วิธีการลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะครับ หลังจากคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ พี่จะสร้างคลิปวิดีโอวิธีการ ลงทะเบียนเรียนให้ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นนักศึกษาที่ซิ่วมาหรือที่เคยเรียนที่ราชภัฏยะลามาก่อน ก็ใช้วิธีการลงทะเบียนเรียนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่นักศึกษาใหม่นะครับ ที่อาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีการลงทะเบียนเรียน ลงได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอสอนให้ด้วยนะครับ การลงทะเบียนเรียนนะครับ เมื่อนักศึกษาลงทะเบียนเรียนแล้ว นักศึกษาจะต้องชำระค่าเทอม อย่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นักศึกษาหลายคนก็ชำระค่าเทอมไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ตั้งแต่ภาคเรียนที่สอง ถ้าเป็นการชำระค่าเทอมที่เกิดจากกยศ นักศึกษาก็ไม่ต้องชำระ ให้เป็นหน้าที่ของทางกยศไป แต่ถ้าเป็นนักศึกษาภาคปกติภาคเสาร์อาทิตย์นะครับหรือกสปเนี่ยที่จะต้องชำระเงินเอง ก็สามารถชำระได้ตั้งแต่ภาคเรียนที่ สามารถชำระได้ขออภัยนะครับ ก็สามารถชำระได้นะครับ โดยการแบ่งจ่ายออกเป็นสี่งวดด้วยกัน ค่าเทอมเราเท่าไหร่ก็หารสี่ไปนะครับ ให้ชำระให้ตรงตามที่ปฏิทินวิชาการกำหนด นะครับ ถ้าชำระล่าช้าก็จะมีค่าปรับวันละ สามสิบ บาท และถ้าเกินวันสุดท้ายของงวดที่สี่ก็จะต้องชำระค่าคืนสภาพอีก หนึ่งพัน บาท พร้อมค่าปรับวันละ สามสิบ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ การติดตามข่าวสารนะครับ อย่างที่นักศึกษาทราบกันดีว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ ก็ กำลัง ไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าชั้นเรียนได้นะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่ง ทับสองห้าหกสาม จะต้องเรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเรียนออนไลน์ให้นักศึกษานะครับ ติดตาม ทุกช่องทาง นะครับ ว่าจะต้องเรียนผ่านออนไลน์ด้วยวิธีใดขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้สอนในรายวิชานั้นๆนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ทางกองบริการศึกษาก็จะมีการประกาศให้นักศึกษาทราบผ่านเพจ Facebook นะครับ กองบริการศึกษาและเพจงานรับสมัครนักศึกษา หรือทางกลุ่มไลน์ที่นักศึกษาเข้าอยู่ในกลุ่มไลน์ที่พี่ได้จัดเปิดกลุ่มทั้ง กลุ่มไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาภาคปกติแยกคณะทั้งสี่คณะ ถ้าเป็นนักศึกษากสปปก็จะเปิดกลุ่มของกสปปนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยมีปัญหานะครับ นอกจากที่จะมาพบด้วยตนเองแล้วที่กองบริการศึกษาก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า หก หนึ่ง สอง นะครับ ในเวลาราชการตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวัน วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ คือทั้งเจ็ดวันเลยก็สามารถโทรเข้ามาได้ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ และขอให้โทรเข้ามาในเวลาราชการเท่านั้นคือไม่เกิน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะไปเจอ อี พี สอง ในเรื่องของการวัดและการประเมินผลในคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณครับ